คุณแม่แป๋วคะหนูสอบถามหน่อยผลงานอ่ะที่สร้างบ้านเนี่ยเป็นของใครคะ
อืม อืม ผลงานเนี่ยเหรอ
ช่างสร้างบ้านอะ
ช่างทั้งบ้านเนี่ยเหรอก็เป็นของใครอ่ะ
ช่างคนไหนคะ
นู่นไง หมูไง
อ๋อช่างหมู
ช่างหมู
เป็นไงบ้างคุณแม่ชอบแล้วถูกใจไหม
แหมชอบมากชอบมาก
เป็นไงบ้างคุณแม่เล่า story ให้ฟังหน่อยค่ะ
ชอบมากชอบมากแล้วมันก็เขาดีนิสัยดี
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและก็เรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พามาอัปเดตนะคะ ผลงานช่างนะคะ ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวอยู่ที่ไหนด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ ช่างผู้รับเหมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมช่างหมูครับ
ช่างหมูวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ครับ อยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกครับจังหวัดราชบุรีครับผม
ค่ะ หลังสวยๆแบบนี้เป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
อันนี้เป็นงาน contem ครับเป็นงานอ่า ให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับณพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านครับโดยประมาณ
ค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมนะคะของตัวบ้านค่ะ
ร้อยสามสิบห้าตารางเมตรครับโดยประมาณ
แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
อ่าสามห้องนอนครับสองห้องน้ำครับหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆหนึ่งพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านใหญ่ๆหนึ่งห้องครัวครับผม
ช่างหมูรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
กรุงเทพและปริมณฑลเป็นหลักครับต่างจังหวัดแบบนี้ก็จองคิวสร้างกันครับพูดคุยกันก่อนได้ครับผมครับ
แล้วถ้าใครสนใจล่ะคะ โทรหาได้ที่เบอร์อะไรคะ
อ่าเบอร์ติดต่อครับศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้าครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในหน่อยไหมคะ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ไปกันเลยค่ะ สอบถามหน่อยค่ะ ช่างหมูคะหลังนี้ค่ะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
ครับผม อ่างานยกพื้นนะครับเป็นงานเสาเข็มครับตอกชนดานนะครับความลึกที่นี่ตอกได้อ่าสิบเก้าเมตรนะครับโดยประมาณครับ
แล้วเข็มเป็นเข็มอะไรคะ
เข็มเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองครับตามหลักวิศวกรรมเลยครับผม
อิฐล่ะคะ
อิฐแดงทั้งหลังนะครับอิฐแดงทั้งหลังเลยครับ
เสาล่ะคะ
เสานี้เป็นงานหล่อสำเร็จทั้งหมดครับยี่สิบคูณยี่สิบครับหรือที่บ้านๆเรียกว่าหน้าแปดครับโดยประมาณ
ค่ะ หลังคาล่ะคะ
หลังคานี้เป็น เอส ซี จี แผ่นลอนครับโดยประมาณ
หนูถามหน่อยจบๆที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ เอ่อสองล้านต้นๆครับสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นโดยประมาณครับ
อุ้ยช่างหมูจริงๆเหรอคะ
จริงครับจริง
ได้งานพรีเมียมขนาดนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะที่อยากจะได้แบบงานพรีเมียม งาน luxury การรับประกันงานยังไงบ้างคะ
โครงสร้างต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมเนี่ยดูแลได้สิบปีครับรับประกันได้สิบปีงานสีงานแตกร้าวรั่วซึมหลังคาดูแลได้สองปีครับผมโดยประมาณ
ค่ะอย่างฟุตบาทนะคะ
งานเทพื้นรอบบ้านนี่เราเราแถมให้ลูกค้าครับเป็นงานแถมอยู่แล้วเทตัดจอยครับเนี่ยไม่ไม่ให้ยึดโยงดินส่วนมากจะยุบโดยปกติ
ค่ะ สอบถามหน่อยค่ะข้อดียังไงบ้างระหว่างแบบว่าเราเทฟุตบาทรอบบ้านแล้วก็มีจอยกับตัวบ้านเนี่ย
ครับ
ข้อดียังไงบ้าง
อ๋อครับคือคือตัวบ้านนะครับจะจะยืนอยู่บนเข็มในงานก่อสร้างครับอ่าบ้านตัวบ้านไม่ยุบอยู่แล้วครับแต่ว่าพื้นพื้นดินรอบบ้านเนี่ยครับมันจะวางอยู่บนดินธรรมดาครับไม่ได้มีโครงสร้างรองรับไม่ได้มีเข็มรองรับ
ค่ะ
มันก็จะยุบยุบหย่อนตามเวลาครับปกติ
ค่ะ แล้วความสูงคะจากตัวบ้านล่ะคะ
อันนี้ก็หนึ่งเมตรโดยประมาณครับเริ่มต้นครับโดยประมาณ
คือหนูมีเงินสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ครับ
หนูได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับถ้าไปสร้างพื้นที่ชลบุรีระยอง ดินแข็งครับไม่ต้องไม่ต้องลงเข็มลึกขนาดนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกลง ราคานี้คือรวมเข็มถึง สิบเก้า เมตรแล้ว
อ๋อถูกได้กว่านี้อีก
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
สำหรับด้านบนนะคะ มีบันไดขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นคุณแม่
ครับผม
สวัสดีค่ะ คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ
<laughs> ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะสำหรับบริเวณทางด้านนี้นะ เป็นที่นั่งช่างหมูบอก detail รายละเอียดของลูกค้าหน่อยค่ะ ว่าต้องการยังไงบ้าง
จริงๆตัวจริงๆตัวนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นครับเหมือนเย็นๆเนี่ยคุณแม่ก็จะนั่งพักผ่อนครับตัวเนี้ยเหมือนมุมพักผ่อนมองถนนมองบรรยากาศเพราะหลังบ้านเป็นแม่น้ำหลังบ้านเป็นแม่น้ำหน้าบ้านก็เป็นถนนครับบรรยากาศดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับหินโชว์ล่ะคะตรงนี้เสาโชว์
อันนี้เป็นกระเบื้องตกแต่งครับเป็นเสาโชว์ครับเสาใหญ่เนี่ยก็จะมีมุมตกแต่งครับงานที่ผมออกแบบหรืองานที่ไลฟ์สไตล์ที่เราทำงานประจำเราจะมีงานตกแต่งแบบนี้ให้ลูกค้าทุกมุม
อ่าเป็นงาน interior นะคะส่วนด้านบนล่ะคะ
ใช่ครับอ่าใช่ครับ อันนี้ก็เป็นฝ้าระแนงครับเป็นฝ้าระแนงครับตัวนี้ก็ยังเป็น smart board ร่องอยู่ครับอ่าจะมีตัวที่ดีสวยกว่านี้แพงกว่านี้ก็มีพวก เอส ซี จี อะไรครับแต่ว่าลูกค้าอันนั้นอาจจะต้องเพิ่มเพิ่มงบประมาณเข้าไป
อ่าก็คือทำงานตามแบบ
ครับ
บี โอ คิว นะคะ
ตามงบประมาณที่ลูกค้าไหวครับโดยประมาณ
สำหรับประตูทางเข้าค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นบานบานเลื่อนนะครับความสูงพิเศษหมดเลยเนี่ยตัวบ้านก็ความสูงโปร่งพิเศษหมดการออกแบบบ้านของเราเราจะเน้นให้อยู่และเย็นและสบาย ครับข้างในจะโปร่งโล่งมากครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นงานสั่งตัดเนาะ
ใช่ครับเป็นงานสั่งตัด
โอ้ท่านผู้ชมลองดูนะคะเข้ามาภายในนี่ก็จะเป็นห้องโถงทรง L เลยนะคะเรามาคุยเรื่องรายละเอียดก่อนนะคะสำหรับพื้นผิวของผนังค่ะ
ครับผม ครับ อันนี้ผนังนี่เห็นเรียบๆอย่างนี้คืองาน skim coat นะครับ skim coat ทุกหลังครับทั้งนอกทั้งในครับผม
ค่ะแล้วสีล่ะคะ
ครับ สีก็เป็น ที โอ เอ นะครับเกรดสิบปีครับโดยประมาณครับจะลูกค้าจะชอบเงาหรือชอบกึ่งเงาหรือเกรดเนียนก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกครับโดยประมาณ
ค่ะ สำหรับหน้าต่างนี่คือตามแบบเลยทุกอย่างเลยไหมคะ
ใช่ครับทุกอย่างสั่งตัดตามแบบหมดครับแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าเป็นแบบนี้เลยเหมือนจุดจุดหนึ่งที่จุดพักผ่อนก็จะมีหน้าต่างซอยตกแต่งจุดไหนที่ต้องการอากาศโปร่งโล่งก็จะเป็นหน้าหน้าต่างใหญ่หน่อย
ค่ะ
ครับ
สำหรับปลั๊กไฟใช้งานช่างหมูให้เป็นอะไรให้กับลูกค้าคะ
เอ่อเป็นเป็น Panasonic ครับอันนี้ช่วงนี้เป็น Panasonic ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ประเภทประเภทของสายไฟก็เป็นมอกหมดเลยแต่ถ้าลูกค้าติดประเภทเอ่อแบรนด์ดังๆก็ยาสกิบางกอกอะไรก็เพิ่มก็ประมาณครับโดยประมาณ
ค่ะสำหรับพื้นกระเบื้องล่ะคะ
กระเบื้องที่นี่ก็เป็นแคดิโต้ครับหกสิบคูณหกสิบครับแล้วก็นี่ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกสีได้ ครับ
ท่านผู้ชมชมด้านล่างแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะคะสำหรับฝ้าคือเป็นฝ้าหลุมด้วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ อันนี้ฝ้าหลุมเนี่ยคืออ่าบางคนก็ชอบแบบซ่อนไฟแล้วก็ไม่ซ่อนไฟก็มีครับมีสองกรณีสอง choice เลยเราทำให้หมดครับอันนี้เราแถมฟรีครับหนึ่งหลังเราให้หนึ่งหลุมครับโดยประมาณ
อ่าหนึ่งหลังหนึ่งหลุมแต่
ใช่ครับ
ฝ้าหลุมไม่เท่าไหร่หรอกแต่อลังการที่ไฟนี่เองนะคะสำหรับไฟเนี่ยเป็น
อ่า
แอล อี ดี ฝั่งฝ้ามีไฟโคมด้วยอันนี้มีค่าใช้จ่ายในการแบบเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆในในในแบบในแบบเราจบราคาเราจบตามนี้เลยครับแล้วถ้าราคาเราคุยไว้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่มีบานปลาย ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ ดีอย่างที่บอกเลยค่ะท่านผู้ชมแค่อิฐแดงก็คุ้มแล้ว
ครับ
หลังคาก็คุ้มแล้วเจาะเข็มอีกโอ้โหเอาที่ไหนมาไม่คุ้มกับราคานี้
ครับ ครับ ใช่ ครับผม
รับประกันงานยิ่งจะบอกเลยว่าน้อยมากที่บริษัทจะกล้ารับประกันถึงสิบปี
ครับ ใช่ครับคือปกติก็เรื่องเรื่องเข็มนะครับสำคัญครับการตอกเข็มการให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานต่างๆครับ
นะคะ สำหรับประตูทางเข้าค่ะทางด้านนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นประตูลามิเนตครับอันนี้เป็นงานงานในห้างครับนี่งานงานซื้อมาวงกบก็เป็นอ่าเป็นไม้ทาสีครับแล้วแล้วแต่ standard ลูกค้าชอบนะครับอันนี้ลูกค้า
ค่ะเป็นห้องอะไรคะ
ชอบความแข็งแรงก็จะเป็นงานวงกบไม้อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่ง
สำหรับห้องนอนที่หนึ่งค่ะ
ครับ
รายละเอียดของงานค่ะอย่างเช่นกระเบื้องค่ะ
อันนี้เป็นกระเบื้องขนาดยี่สิบคูณร้อยยี่นะครับอันนี้เป็นงานกระเบื้องลายไม้ครับ ปูแบบ อ่าหนึ่งในสี่ครับโดยประมาณ
อืมก็คือลูกค้ามาตามแบบคือยังไงก็คือเราทำให้อย่างนั้นเลย
ครับ จริงๆในแบบก็ยังเป็นแคดิโต้ทั้งหลังนะครับแต่ว่าบางห้องเนี้ยลูกค้าอาจจะมีงบประมาณเพิ่มเติมแล้วก็ซื้อลูกค้าซื้อกระเบื้องเข้ามาตกแต่งครับในบางส่วน
ค่ะ มีบัวล่างด้วย
ใช่ครับ
มีสต็อปประตูด้วยนะคะแล้วทางด้านนี้หนูเห็นมีการ
ใช่ครับ
double ของของเสาขึ้นมาอันนี้เป็นตัวอะไรคะ
อ่าครับอันนี้เขาอันนี้มีครีบคอสลอนอกบ้านครับอ่าชานคุมระเบียงครับเขาจะมีคานโครงสร้างรับแข็งแรงครับใช่
อืมมีหน้าต่างด้วยนะคะอันนี้ห้องนี้มีถึงสี่บานด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับห้องนี้กว้างที่สุด
ส่วนปลั๊กใช้งานค่ะ
ครับปลั๊กใช้งานห้องหนึ่งสองถึงสามจุดอยู่แล้วครับมีทีวีมีหัวเตียงครับโดยประมาณครับแล้วก็มีข้างโดยประมาณครับ
แล้วหนูเห็นความโล่งความโปร่งนะคะสำหรับห้องนอนในความสูงเท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณสามสามเมตรยี่สิบครับโดยประมาณสามร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับโดยประมาณ ครับ
พาชมห้องต่อไปหน่อยค่ะ
ออกแบบให้ตัวบ้านสูงโปร่งครับมันเหมาะกับการอยู่อาศัยครับอยู่แล้วไม่ร้อนอันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ
สำหรับห้องนอนที่สองนะคะก็จะมีรายละเอียดซึ่งต่างกันที่กระเบื้องเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ก็คือลูกค้าก็อิงกระเบื้องมาจากด้านนอกครับอันนี้ก็เป็นแคดิโต้หกสิบคูณหกสิบอันนี้ก็มีความ เรียบเสมอสวยมากครับผม
ค่ะ ก็คือห้องเรียบๆนะแต่ความมีไฟอ่ะไม่ห่วงเลย
สูงครับเน้นสูงโปร่ง
ค่ะ
ครับกระจกบานใหญ่ๆครับแบบนี้ครับได้อยู่อาศัยกันสบายๆครับ
สอบถามหน่อยค่ะอย่างหลังนึงนะคะพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรอย่างเงี้ยค่ะมีการก่อสร้างนานไหมคะกี่เดือนคะ
ครับ เอ่อของเราของเราจะประมาณเอ่อของเราตอนหลังนี้ประมาณเจ็ดเดือนครับโดยประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนครับโดยประมาณแต่ว่าบางทีอาจจะเกิดจากลูกค้าเลือกสินค้าบางทีอาจจะมีเลทเวลาเรื่องเทศกาลหรือฝนฟ้าอะไรเงี้ยมีเลทนิดหน่อยครับอันนี้เป็น
สำหรับห้องนี้ค่ะ
ห้องห้องพระครับเดิมเป็นห้องพระครับใช่ นี่ครับเดิมเป็นห้องพระครับ
แต่นี้ก็สามารถเป็นห้องนอนได้เลยนะคะเนาะ
ใช่อันนี้ก็เปิดห้องนอนห้องหนึ่งเลย
เนาะเป็นห้องนอนแบบขนาดเล็กจัดสรรได้ดีมากๆเลยนะคะ
<laughs> อ่า ใช่
มีหน้าต่างด้วย
ใช่ครับหน้าต่างขนาดใหญ่
หนูชอบนะทุกอย่างคือใหญ่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นความสูงโปร่ง
ครับ ใช่สูงสูงมากครับ
หน้าต่างก็ใหญ่ด้วย
ใช่ครับเปิดหน้าต่างมานี่ก็เย็นสบายเลยนะครับเนี่ย เปิดหน้าต่างมาเย็นสบายครับเพราะว่าบ้านเขาหลังใหญ่มากอลูมิเนียมแข็งแรงครับ โดยประมาณทีนี้คือ สั่งตัดพิเศษหมดครับ
พี่หมูคะสอบถามหน่อย อย่างเช่นหลังหนึ่งเนี่ยเราเบิกงวดงานในการจ่ายอะกี่งวดด้วยกันคะ
เอ่อส่วนมากจะเป็นหกถึงเจ็ด เจ็ดถึงแปดแล้วแต่แล้วแต่ budget รวมครับโดยประมาณว่าหลังเล็กหรือหลังใหญ่ครับถ้าหลังใหญ่จริงๆเราสามารถซอยได้ถึงสิบครับถ้าหลังหลังเล็กๆก็หกงวดเจ็ดงวดครับโดยประมาณ ครับ
อืมมาค่ะโอ้ยห้องนอนใหญ่มากเลยนะคะออกมา คือเรามองด้านนอกอะว่าสวยนะพอเข้าข้างในแบบมีหลายมิติมากๆเลยอะค่ะการแบ่ง
<laughs> ครับ ใช่ครับ แล้ว สีนี่ละมุนมากครับสีละมุนสีอบอุ่นครับอบอุ่นแล้วก็กระเบื้องพื้นก็เลือกได้ละมุนมากคุมโทนได้ดีครับ
ค่ะ อย่างเรื่องโทนสีเรื่องกระเบื้องนะคะ หรือว่าเรื่องการออกแบบอะค่ะ ใครเป็นคนออกไอเดียคะ
จริงๆก็เป็นทางภรรยาผมอะครับคุณฝนนะเขาก็จะดูแลทางผมนี่จะดูแลเรื่อง detail งานก่อสร้างให้แข็งแรงและมาตรฐานพอมันเป็นงานตกแต่ง interior ทางคุณฝนก็จะชวนลูกค้าเลือกสินค้าต่างๆประตูสีบ้านครับงานกระบงกระเบื้องคุณฝนเขาจะเป็นคนดูแลครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืมหนูถามหน่อยอย่างแบบว่าแบบบ้านเนี้ยใครใครเป็นคนแบบว่าเอ่อลูกค้าต้องซื้อมาให้เราหรือเรามีทีมงานในการออกแบบ
จริงๆจริงๆอ่าในกรณีบ้านหลังนี้ครับ ผมเป็นคนออกแบบให้ลูกค้าราคาก่อสร้างรวมค่าแบบแล้วโดยประมาณแต่จะไม่รวมแค่ค่าวิศวกรรมในการแล้วก็ค่าขออนุญาตครับโดยประมาณแล้วก็เอ่อลูกค้าจะซื้อแบบมาเองก็ได้นะครับเราก็สามารถ ทำงานตามที่ลูกค้าได้อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
ไปค่ะเรา
นี่เป็นห้องน้ำครับนี่โดยประมาณ
สำหรับห้องน้ำนะคะแบ่งเป็นสอง step ด้วยกัน
ใช่ครับโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งครับโดยประมาณนี่ก็มี shower นะครับเหลือลูกค้าเพิ่งเข้าอยู่ครับยังไม่ได้แกะถุงออกนะนี่โดยประมาณแล้วก็มีที่นั่งครับ อ่ามีมานงมานั่งครับโดยประมาณครับ
ก็มีอุปกรณ์ครบๆเลย
ใช่ครับทั้งหมดคือเรารวมให้หมดแล้วครับไม่งบไม่บานปลายแน่นอนนอกจากลูกค้าจะซื้อ อุปกรณ์เพิ่มเติมครับเช่นชุดแขวนชุดห้อยชุดอะไรเงี้ยครับโดยประมาณส่วนมากจะไปบานเรื่องงานตกแต่งมากกว่าครับโดยประมาณ
ค่ะและอย่างเรื่องโทนห้องน้ำอะค่ะ ใครเป็นออกคนออกแบบว่าไอเดีย
เออก็คุณก็คุณฝนคุยกับลูกค้าแหละครับว่าดูแลกันเรื่องความสวยงามครับว่าประมาณไหนชอบประมาณไหนเพราะว่าลูกค้าก็มีลูกๆครับเขาก็ชอบไปเหมือนกัน
โทนสี
อันนี้ก็เป็นห้องที่สองนะครับโดยประมาณ
แต่ออกแบบดีนะคะมันคือห้องน้ำเนี่ยอยู่ส่วนกลางหมดเลยไม่มีในห้องนอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> แยกออกมาหมดเลยอันนี้กระเบื้องนี่ก็ปูยากครับกระเบื้องหลอนครับกระเบื้องหลอนกระเบื้องเป็นเป็นคลื่นครับกระเบื้องเป็นคลื่น
นะคะ
ครับปูยากแต่ก็ออกมาสวยครับโดยประมาณ
นี่นะคะก็ได้แบบที่กั้นด้วยคะกันอายนะตรงนี้อ่าแล้วก็จะมีพวกอ
<laughs> ครับ
c เซสซอรี่อุปกรณ์แบบเราได้แบบนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดเลยครับ
โอ้ห้องน้ำสวยออกแบบได้ดีลงตัวมากๆเลยนะคะและอีกหนึ่งห้องที่บ้านต้องมี
ครับผม อันนี้คือ อันนี้คือห้องครัวครับห้องครัวนี่เคยเป็นประตูเลื่อนนะครับเป็นประตูเลื่อนเก็บกลิ่นครับโดยประมาณ
แต่ตามจริงโดยโดยตามปกติตามแบบมีไหมคะบานใหญ่ขนาดนี้
เอาจริงๆมีครับตัวนี้เป็นบานเก็บกลิ่นครับโดยประมาณ
อื
ครับ
มไม่ได้เสียส่วนต่างคือเรามีงบเท่านี้คือจบเลย
ใช่ครับใช่ครับไอ้ตัวนี้เป็นก็ตัวกั้นกลางครับ
สำหรับในห้องห้องครัวค่ะ
ครับอันนี้จริงๆก็มีเคาน์เตอร์แถมอยู่แล้วครับในในแบบครับมีสี่เมตรครับโดยประมาณลูกค้าซื้อแค่ตัวแก๊สตัว hood ตัวแก๊สตัว hood แล้วก็ตัวหน้าบานมาเองครับที่เหลือเราจัดการให้หมดเลย
อ่าพวกซิงค์คือของเราปูกระเบื้อง
ครับ ครับ ครับของของของเราหมดเลยครับใช่
อืมคือให้ทั้งหมดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วพื้นหนูชอบนะ
ครับ
คือมันเป็นอีกแบบอีก step เลยก็คือหยาบด้วย
ใช่ ใช่ครับหยาบเพราะว่าที่นี่มีแต่คนแก่ครับมีแต่คนแก่พื้นกระเบื้องก็เลยใช้หยาบหน่อย ใช่ครับแล้วดูแลรักษาง่ายครับยืนมั่นคงดีครับเนี่ยโดยประมาณ
อื มค่ะสวยมากนะคะไอไอเขาเรียกว่าการก่อสร้างก็ไม่นานด้วยนะคะ
อ่า
แล้วตอนนี้ช่างหมูมีคิวแบบยังไงบ้างอุ้ยก่อนที่จะถามคิวหนูถามก่อนทำไมมีตู้คอนเทนเนอร์ถึงสองตู้
อ่านี่เป็นหนึ่งโซลาร์เซลล์หนึ่งเบเกอร์บ้านครับโดยประมาณ ครับตู้เล็กก็จะเป็นของโซลาร์เซลล์ครับเฮียเขาติดโซลาร์เซลล์เกี่ยวกับแอร์ครับอ่าแล้วก็ของของเราก็หนึ่งลูกครับโดยประมาณ
อ๋อ
ครับของเราก็เป็นสิบถึงสิบสองช่องครับบ้านหลังหนึ่งครับโดยประมาณ
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกเลยนะ step ของตัวบ้านคือสูงโปร่งโล่งนะคะแล้วก็สอบถามหน่อยค่ะช่างหมูตอนนี้มีหน้างานที่ไหนบ้างถ้าลูกค้าสนใจนะในผลงานแต่เขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นโครงสร้างเลยว่าอิฐแดงจริงหรือเปล่าตอกเข็มจริงหรือเปล่าเรามีหน้างานให้กับแบบ
ครับ ครับ
คนที่สนใจในผลงานเราได้รับชมไหมคะ
ครับส่วนมากก็หน้างานตอนนี้ครับกรุงเทพและปริมณฑลเป็นหลักนะครับก็ปริมณฑลก็ประกอบไปด้วยอ่านครปฐมครับปทุมธานีครับเนี่ยครับโดยประมาณก็สามารถวิ่งดูงานได้ครับมีเรามีหน้างานให้ดูตลอดครับโดยประมาณ
ค่ะสโลแกนของช่างหมูสักนิดนึงทำไม
ก็ ครับ
ค่ะ
ก็สร้างบ้านจากความสุขครับก็เนี่ยความสุขที่ออกมาและผลงานที่ดีออกมาแบบนี้ครับแล้วก็ไม่ทิ้งงานครับปัจจัยหลักเลยครับ
ค่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะพาชมนะคะบ้าน คอนเทมโพรารีสวยๆนะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรนะคะสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องครัว
ครับผม ครับ ครับ
ยกสูงแบบนี้ตอกเข็มด้วยอิฐแดงนะคะ
ครับ ครับ
หลังคาโหสุดคุ้มมากเลยนะคะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
<laughs> สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
การรับประกันงานค่ะ
โครงสร้างดูแลได้สิบปีครับต่อเข็มลึกตามหลักวิศวกรรมนะครับโดยประมาณครับแล้วก็พวกงานสีงานฝ้าประปาไฟฟ้าอะไรสองปีหมดครับโดยประมาณครับ
ค่ะถ้าใครสนใจล่ะคะ
ติดต่อผมได้นะครับพูดคุยกันได้ครับเบอร์นี้มีไลน์ครับศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้าครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลบ้านสวยๆมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมคะขาดไปไม่ได้เลยนะคะคือเจ้าของบ้านนะคะที่เราจะได้มาถ่ายบ้านสวยๆแบบนี้ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อชื่อจริงชื่อประภา ชื่อเล่นป้าแป๋ว
ป้า ป้าแป๋วนะคุณแม่แป๋ว
ป้าแป๋วคือแม่แป๋ว
คุณแม่แป๋วคะหนูสอบถามหน่อยผลงานอ่ะที่สร้างบ้านเนี่ยเป็นของใครคะ
อืม อืม ผลงานเนี่ยเหรอ
ช่างสร้างบ้านอะค่ะ
ช่างทั้งบ้านเนี่ยเหรอก็เป็นของใครอ่ะ
ช่างคนไหนคะ
นู่นไง หมูไง
อ๋อช่างหมู
ช่างหมู
เป็นไงบ้างคุณแม่ชอบแล้วถูกใจไหม
แหมชอบมากชอบมาก
เป็นไงบ้างคุณแม่เล่าสตอรี่ให้ฟังหน่อยค่ะ
ชอบมากชอบมากชอบมากเขาดีนิสัยดี นิสัยดี
แล้วงานออกมาเป็นไงคะ
พอ ถูกใจมากเลยถูกใจเลย
สวยที่สุดในซอยไหมคะแม่
สวยที่สุดในซอย
<laughs> แล้วช่างหมูเป็นไงบ้างเวลาสร้างบ้านเราแบบมีการเข้ามาดูกี่ครั้งคะ
<laughs> แม่ไม่เคย แม่ไม่เคยเขาได้แต่โทรคุยกับลูกอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะแล้วก็ให้มาดูก็ไม่เคยติดแม่อะไร ถูกใจทุกอย่าง
ถูกใจทุกอย่าง
ทุกใจทุกอย่างเลยช่างหมูถูกใจทุกอย่าง
แล้วคุณแม่ดูช่างหมูมาจากที่ไหนถึงได้แบบมาสร้างบ้านหลังสวยๆแบบนี้คะเนี่ย
ลูกชายดูไอ้อะไรเนี่ยไอ้ ยูทูบแท็บอะไรนี่แหละอ
อืมใช่พวกืหนูหรือเปล่าคะแม่
ม ใช่
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างคือเราแบบรีวิวไปตรงปกไหมช่างตรงปกไหม
ตรงปกเลย ตรงปกเลยตรงปกทุกอย่างเลยนี่ถูกใจทุกอย่างเลยเนี่ย
ค่ะแล้วถ้าสมมติคนดูคลิปอยู่ตอนนี้คุณแม่มีอะไรจะแนะนำแบบว่าคนดูบ้าง
อืม
มีแนะนำ
ก็อยากจะแนะนำให้เขาหาช่างเนี่ย ให้มาติดต่อทางแม่ก็ได้ แม่จะติดต่อให้
อื
นะ
มค่ะ
อืม
ก็คือช่างหมูดีเลยทำงานถูก
อืมดีใช่ถ่ายงานถูกถ่ายงานดีไม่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 งี่เง่า พอกับคนจ้างอะ คนทำก็พอกับคนจ้าง
เหมือนกันคือไม่งี่เง่าสบายสบาย
เหมือนกัน หมูเหมือนกันนั่นก็หมูนี่ก็หมู
อ๋อคุณหมูเจ้าของก็คือหมูเหมือนกัน
<laughs> หมูเหมือนกัน
ค่ะคุณแม่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่าให้ให้เกียรติรายการเนาะก็มาพูดคุยกันเรื่องบ้านแล้วก็ได้นำผลงานช่างดีๆให้กับ
อืม อืมจ้า จ้า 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 ใช่ใช่ใช่ดีมากดีมาก
คนที่กำลังหาช่างสร้างบ้านด้วย ดีมากใช่ไหม
ดีมากดีมากทำไม่มีนั่นเลย
ค่ะ
ไม่มีไม่มี บาง พ้อยอะไรทั้งหมด ตรงสเปคทั้งหมดตรงสเปคที่ แม่เขาแม่ไปดูสิ พอมาลงเสาเขาแม่ไปดูสิแม่ไปดูจะเอาดูเอาดูแล้วก็แล้วกันลูก
ชอบจบ
จบ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณแม่เข้าบ้านยังคะเข้ามาอยู่บ้านยังคะตอนนี้
นะ เรียบร้อย หาเลิกเข้าแล้ว ตอนนี้จะมาเมื่อไหร่ก็ได้
จะมาเมื่อไหร่ก็ได้
มาแล้วไหร่ก็ได้เอาพระเข้าบ้านแล้วเอาเครื่องครัวเข้าครัวแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยอยู่มีความสุข รวยรวย
อ่าอยู่มีแต่ความรวยนะคะ
อืมมีแต่ความรวย
อ่าค่ะวันนี้ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
พอ อืม ค่ะ
ก็จบแล้วคุณแม่มีอะไรจะฝากถึงเอฟ
ค่ะค่ะค่ะ จะค่ะค่ะก็ขอให้
ซี ไหมคะตอนนี้
ทำงานกิจการ ให้ดีลุล่วงไปให้ดีเลย เจริญรุ่งเรืองไปเลยลูกรวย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 ลูก ทำไปเถอะ งานอย่างเงี้ยทำไปเถอะ ยิ่งทำก็ยิ่งรวยลูก ยิ่งทำก็ยิ่งรวย นะ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะยิ่งทำก็ยิ่งรวยค่ะ